ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกรหัส blox fruits อีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้แจกนานนะครับผมก็จะมา แจกเป็นรหัสนี้เลยนะครับผมผลทรายนะครับผมไม่แน่ใจว่าติดไหมนะครับ แล้วก็มีดาบคู่นะครับผม นี่นะครับมีหมัดก๊อตนะครับผม ก็รหัสนี้นะครับผมผมจะแจกนะครับรหัสรหัสนี้รหัสนี้จะอยู่ในคลิปเลยนะผมให้ท่านผู้ชมนะลองหาดีๆนะครับผมอาจจะมีใบสักหน่อยหนึ่งนะครับผมก็จะ มาแจกแบบให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่แบบไม่ไม่ค่อยมีรหัสเล่นนะครับ ก็เรามาดูรายละเอียดหรือของต่างๆกันสักกันหน่อยดีกว่านะครับ ค่าหัวสองล้านห้านะครับผมก็เหมือนเป็นรหัสไก่ตันปกตินะครับผมเงินยี่สิบห้าล้านนะครับผมเงินม่วงสองหมื่น สองหมื่นหนึ่งนะครับ ค่าพลังก็เท่านี้เลยนะครับ ก็รหัสนี้นะผมผมมาแจกเลยนะ แบบได้ไปฟรีๆเลยนะผมใครได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับใต้คลิปนะมีดาบนะครับผมมีดาบคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดาบกันดีกว่าดาบมีสิบดาบนะครับผมมีดาบคู่บิเซนโตผมบัดดี้สวอตนะครับมีไนท์เบดนะครับ แล้วก็เรนโงคุนะผมแล้วก็เซเบอร์สไปกี้ไทเดนนะครับผมแล้วก็ทูชิตะนะครับแล้วก็ยามะนะครับแล้วก็โซเคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นรหัสไก่ตันตัวหนึ่งเลยนะครับผม ปืนนะครับมีสองปืนนะมีคาบูชะกับ เซอร์เพนโบนะครับผม ไม่ดูถูกไหมนะ แล้วก็อ c เซสซอรี่นะครับมีประมาณนี้นะครับมีผ้าคลุมคาตาคุริมีหมวก นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนี่นะครับ แล้วก็พวกผลนี่ผมมีผลตึงๆนะครับสองผลนะครับ นี่นะมีเป็นผลเวนอมผมผลแดงหนึ่งผลเลยนะครับผมเอามาแจกให้ฟรีๆเลยนะ ก็ผลหิมะนะครับผม ผลบาเดียผมผมยางผลผลยางนะครับก็ผลไฟผลต่างๆครับ ก็ มีกระจกนะครับผมพร้อมทำเลยนะครับแล้วก็มี หัวใจผมหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะครับแต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะ ก็มีพวกนี้นะผมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผลทรายนะผมด้านนี้นะผมผมจะแจกให้เลยนะครับผมแล้วถ้าช่องของผมนะครับผมครบ หนึ่งพัน subscribe นะครับ ผมจะแจกรหัส blox fruits ไก่ไม่ตันนะครับผมสิบตัวเลยนะครับ ก็ถ้า มีคนกดติดตามครบ หนึ่งพัน นะครับผมถ้าใครอยากได้นะผมอย่าลืมกดติดตามนะผมกดไลค์กด subscribe ให้เล่นผมนะครับ ก็ถ้าครบเมื่อไหร่ก็ผมจะมาแจกเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแจกเฉยๆนะแล้วก็มารีวิวให้หน่อยหนึ่งนะครับใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมรหัสอยู่ในคลิปนะผมหาให้ดีๆนะครับ รหัสอยู่ในคลิปนะผม หาให้ดีๆนะผมอาจจะซ่อนอยู่มุมในมุมหนึ่งนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็สวัสดีครับ